อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์นะห์มะดุฮูวะนัสตะอีนุฮูวะนัสตัฆฟิรุฮ์วะนะอูซุบิลลาฮิมินชุรูริอันฟุซินา วะมินซัยยิอาติอะมาลินามันยะฮดิฮิลลาฮุฟะลามุดิลละละฮ์วะมันยุดลิลฟะลาฮาดิยะละฮ์อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิอิบรอฮีมวะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิอิบรอฮีมฟิลอาลามีนอินนะกะฮะมีดุมมะญีดร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรรีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัมมาบะ ฟะอินนะอัศดะกัลหะดีษกิตาบุลลอฮ์วะค็อยรัลฮัดฮัดยุมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะชัรรัลอุมูรมุฮดะซาตุฮาวะกุลมุฮดะซะตินบิดอะฮ์วะกุลบิดอะตินดอลาละฮ์วะกุลดอลาละตินฟินนาร์ อัยยูฮันนัสอูซีกุมวะอียายะบิตตักวัลลอฮ์ละกัดกาลัลลอฮุตะอาลาฟิลกุรอานิลกะรีมอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมยาอัยยูฮัลลซีนาอามานุตตักุลลอฮะฮักกะตุกาติฮ์วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนยาอัยยูฮันนาสุตตะกูร็อบบะกุมุลลซีคอละกะกุมมินนัฟซิวาฮิดะฮ์วะคอละกะมินฮาซาวญะฮาวะบัษมินฮุมาริจาลันกะซีรันวะนิซาอะ วัตตักุลลอฮัลลซีตะซาอะลูนะบิฮิวัลอัรฮามอินนัลลอฮะกานะอะลัยกุมรอกีบะ ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานุตตักุลลอฮะวะกุลูกอลันซะดีดายุศลิฮละกุมอะมาละกุมวะยัฆฟิรละกุมซุนูบะกุมวะมันยุติอิลลาฮะวะรอซูละฮูฟะกอดฟาซะฟาวซันอะซีมา บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วัลอัศรอินนัลอินซานะลาฟีคุสรอิลลัลลซีนาอามานูวะอามิลุศศอลิฮาตวะตะวาศอบิลฮักวะตะวาศอบิศศอบร พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสร้างร่างกายของมนุษย์ขึ้นมาอย่างสลับซับซ้อนและละเอียดอ่อนประณีตยิ่งกว่าเครื่องจักรใดๆที่มนุษย์เคยสร้างขึ้นมา พระองค์ได้ทรงให้มันประกอบขึ้นมาจากระบบต่างๆมากมาย ที่ทำงานร่วมกันอย่างสมานฉันท์ และอวัยวะต่างๆที่ช่วยเหลือกันจนทำให้เราดำรงชีวิตอยู่ได้ ทุกๆอวัยวะทุกๆระบบในร่างกายที่อัลลอฮ์ทรงสร้างนั้นล้วนมีความสำคัญและจำเป็นทั้งสิ้น แต่ทว่ามีอยู่อวัยวะหนึ่งที่มีความละเอียดอ่อน และมีความสำคัญเป็นพิเศษ และอวัยวะนี้เป็นอวัยวะที่มีผลกระทบกับอวัยวะอื่นเป็นอย่างมาก อวัยวะที่ผมว่ามานี้นั่นก็คือหัวใจ ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่า อินนัลฮะลาละบัยยินุนวะอินนัลฮารอมะบัยยินุนวะบัยนะฮุมามุชตะบิฮาตุนลายะละมุฮุนนะกะซีรุนมินันนาส แท้จริงสิ่งที่อนุมัติฮาลาลนั้นชัดเจนและสิ่งที่ต้องห้ามฮารอมก็ชัดเจน และในระหว่างทั้งสองนั้นคือสิ่งที่คลุมเครือ ซึ่งผู้คนส่วนมากไม่รู้ ฟะมานิตตะกออัชชุบะฮาติอิสตะบรออาลิดีนิฮิวะอิรดีฮิวะมันวะกออาฟิชชุบะฮาติวะกออาฟิลฮารอม ดังนั้นผู้ใดก็ตามที่ระวังและปกป้องตัวเขาจากสิ่งที่คลุมเครือ แท้จริงเขาได้ให้ศาสนาและเกียรติของเขาใสสะอาดปลอดมลทิน และใครก็ตามที่ตกอยู่ในสิ่งที่คลุมเครือ ก็เสมือนกับว่าเขาได้ตกอยู่ในสิ่งที่ต้องห้าม กะรออียะราฮาวลัลฮิมายูชิกุอัยยะกออาฟีฮิอาลาวะอินนะลิกุลลิมะลิกินฮิมาอาลาวะอินนะฮิมัลลอฮิมะฮาริมุฮู เปรียบดังเช่นผู้ที่เลี้ยงปศุสัตว์อยู่รอบๆบริเวณเขตห่วงห้ามซึ่งมันเกือบจะเล็ดลอดเข้าไปกินในเขตห่วงห้ามอยู่แล้วพึงทราบเถิดว่าทุกๆกษัตริย์ย่อมมีเขตห่วงห้ามและพึงทราบเถิดว่าเขตห่วงห้ามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคือบรรดาสิ่งต้องห้ามทั้งหลาย อาลาวะอินนะฟิลญัสดิมุดกอตันอิซาศอละฮัสศอละฮัลญัสดุกุลลุฮูวะอิซาฟะซะดัตฟะซะดัลญัสดุกุลลุฮูอาลาวะฮิยัลกอลบุ พึงทราบเถิดว่าในร่างกายมนุษย์นั้นมีก้อนเนื้อชิ้นหนึ่งเมื่อมันดีร่างกายทั้งหมดก็จะดีตามไปด้วยและถ้าหากว่ามันเสียร่างกายทั้งหมดก็จะเสียตามไปด้วยพึงทราบเถิดว่ามันคือหัวใจ พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับหัวใจของเรานั้นเป็นอวัยวะที่มีความพิเศษเป็นอย่างยิ่งมันเป็นอวัยวะหนึ่งที่ต้องทำงานตลอดเวลาเพื่อคงให้ระบบอื่นๆสามารถทำงานอยู่ได้ หากคนคนหนึ่งมีร่างกายที่แข็งแรงมีร่างกายที่สมบูรณ์แบบมีอวัยวะต่างๆที่สมบูรณ์แข็งแรงแต่หัวใจของเขามีความผิดปกติหรือป่วยแน่นอนครับว่าเขาย่อมไม่สามารถที่จะใช้ความแข็งแรงที่เขามีอยู่ได้อย่างเต็มที่เช่นเดียวกันกับจิตใจหากคนเรามีจิตใจที่ไม่เข้มแข็งต่อให้เรามีร่างกายที่แข็งแรงขนาดไหนเราก็ย่อมพ่ายแพ้ให้กับอารมณ์ความอยากของเราอยู่ดี แต่ถ้าหากจิตใจของเราเข้มแข็งเราก็จะสามารถ เอาชนะอารมณ์ใฝ่ต่ำของเราได้ ทำให้เราสามารถฝึกให้หัวใจอยู่ในแนวทางของศาสนาคือการกระทำแต่สิ่งที่เป็นอนุมัติตามหลักศาสนาและหลีกห่างจากสิ่งต้องห้ามและพยายามไม่เอาตัวเองเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือทำตัวให้เคยชิน กับสิ่งที่คลุมเครือเพราะมันจะนำพาเราไปสู่สิ่งต้องห้ามได้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อัลลซีนะอามานูวะตะตมะอินนุกุลูบุฮูบิซิกริลลาฮ์ อะลาบิซิกริลลาฮิตะตมะอินนุลกุลูบ ความว่า บรรดาผู้ศรัทธาและจิตใจของพวกเขาสงบด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์ พึงทราบเถิดด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์เท่านั้นที่ทำให้จิตใจสงบ พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับ การควบคุมจิตใจตัวเองให้อยู่กับการเคารพภักดีและอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์นั้นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากก็เนื่องมาจากที่ว่าหากว่าเรานั้นขาดการอีมาน และอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์แล้วทุกๆการงานทุกๆสิ่งที่เราทำก็ย่อมไม่มีความหมายและไม่ถูกตอบรับและหากการงานของเราไม่ถูกตอบรับเราก็จะไม่มีทางที่จะได้เข้าสู่สวรรค์ของพระองค์ มีหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อัลกัยยิซูมันดานะนัฟซะฮูวะอามิลาลิมาบะดัลเมาตวัลอาจิซู มันอัตบะอานัฟซะฮูฮาวาฮาวะตะมันนาอะลัลลอฮ์ความว่าผู้ที่ชาญฉลาดนั้นคือผู้ที่ทบทวนตัวเองอยู่เสมอและกระทำการงานที่จะยังประโยชน์หลังจากที่เขาได้ตายไปแล้ว ส่วนผู้ที่บกพร่องนั้นคือผู้ที่ทำตามอารมณ์ของเขาและเพ้อฝันต่ออัลลอฮ์ พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับหากเราต้องการที่จะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะในโลกดุนยาหรืออาคิเราะห์แต่เราไม่พยายามไม่กระทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่จะนำพาตัวเราไปสู่เป้าหมายนั้นเอาแต่หวังลมๆแล้งๆแต่ไม่ลงมือทำก็ย่อมไม่มีทางที่จะบรรลุเป้าหมายนั้นได้ ทุกท่านครับขณะนี้พวกเราอยู่ในยุคอาคิริสมานอยู่ในยุคสุดท้ายแล้ว สัญญาณเล็กต่างๆได้มาจนเกือบครบแล้ว และถ้าหากว่าสัญญาณใหญ่ต่างๆได้มาเมื่อไหร่ เมื่อนั้นประตูเตาบัตก็จะถูกปิดลง เราจะไม่มีโอกาสแม้แต่นิดเดียวในการกลับตัวอีกต่อไปหรือต่อให้เราไม่ได้อยู่เจอสัญญาณใหญ่แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเราทุกคนจะต้องพบเจอมันอย่างแน่นอนนั่นก็คือความตาย ฉะนั้นเราจึงต้องรีบทำความดีทำอิบาดะห์และเตาบัตตัวให้มากๆพยายามควบคุมจิตใจของเราให้แน่วแน่อยู่ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อนที่มันจะสายเกินไปก่อนที่วิญญาณจะถึงคอหอยก่อนที่ประตูเตาบัตจะปิดลง รีบตักตวงความดีของพวกเราให้มากๆเพื่อที่มันจะได้เป็นเสบียงให้เราได้เข้าสวรรค์เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องมาเสียใจภายหลังในในเวลาตอนที่เราต้องการผลบุญที่สุดแต่เรากลับไม่มีมันอยู่เลย พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับสุเราะห์ที่ผมได้อ่านมาในตอนต้นของการคุตบะห์นี้เป็นสุเราะห์ที่ได้ทำการสรุปแนวทางของอัลอิสลามมาให้พวกเราอย่างครอบคลุมแล้ว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า วัลอัศร ขอสาบานด้วยกับกาลเวลา อินนัลอินซานะลาฟีคุสรแท้จริงมนุษย์นั้นตกอยู่ในการขาดทุนอิลลัลลซีนะอามานูวะอามิลุสศอลิฮาติวะตะวาซอบิลฮักกิวะตะวาซอบิสซอบร นอกจากบรรดาผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และกระทำความดีต่างๆและตักเตือนกันในสิ่งที่เป็นสัจธรรมและตักเตือนกันให้มีความอดทน ในอายะห์นี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกพวกเราถึงวิธีที่จะรอดจากการขาดทุน ซึ่งไม่ใช่การขาดทุนด้านทรัพย์สินในโลกดุนยาแต่เป็นการขาดทุนในโลกอาคิเราะห์ ซึ่งเป็นการขาดทุนที่หนักหนาที่สุด การขาดทุนนั้นก็คือการลงนรก สุดท้ายนี้ผมขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเราทุกคนมีความเข้มแข็งในจิตใจของพวกเรา ให้พวกเราสามารถเอาชนะอารมณ์ใฝ่ต่ำของพวกเราได้ และให้พวกเรายึดมั่นอยู่ในแนวทางของอิสลามที่ถูกต้อง ขอพระองค์ทรงเมตตาพวกเราทุกๆคนและให้พวกเราทุกคนได้เข้าสู่สวรรค์อันฟิรดาอุสด้วยเถิด บารอกัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอาซีมอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์ฮักกะฮัมดิฮ์วัสศอลาตุวัสสลามอะลามันลานบียะบะดะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์อัลลอฮุมมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาฮาซันนบียิลกะรีมอัลลซีเอาดะฮะซุบุลวะบัลละกอริซาละตะกะมาฮะมันวะอะลาอาลิฮิวะอัศฮาบิฮิลกิรอมร็อบบะนาซะลัมนาอันฟุสนา วะอิลลัมตัฆฟิรลานา วะตัรฮัมนา ลานะกูนันนะมินัลคอซิรีนร็อบบะนาอินนะนาซะมิอ์นามุนาดียันยุนาดีลิลอีมานอันอามินูบิร็อบบิกุมฟะอามันนาร็อบบะนาฟักฟิรลานาซุนูบะนาวะกัฟฟิรอันนาซัยยิอาตินาวะตะวัฟฟะนามะอัลอับรอรร็อบบะนาอาตินามา วะอัตตนาอะลารุสุลิกวะลาตุกซินายะมัลกิยามะฮ์อินนะกะลาตุคลิฟุนมีอาดร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะตัวฟิลอาคิเราะติฮะซะนะตัวกินาอะซาบันนารอิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนาอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมมะศ็อลลิวะซัลลิมอะลามุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมาอีน อัลลอฮุมมัฆฟิรลิลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตวัลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตอินนะกะซะมีอุนกอรีบุมมุญีบุดดะวาตยาร็อบบะลอาลามีนอินนัลลอฮะยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบา วะยันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกะริวัลบักยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนอุซกุรุลลอฮะยัซกุรกุมวัสตัฆฟิรูฮุยัฆฟิรละกุมวัสอะลูฮุยุอติกุมวะอะกีมุสศอลาอินนัสศอลาตะตันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรวะละซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะละมุมาตัสนะอูน